สวัสดีครับท่านผู้ชมครับขอนำชมมาชมการถ่ายทอดสดฟุตบอล โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกคู่ สองทุ่มกันต่อเลยนะครับแบงค็อกยูไนเต็ดเล่นที่สนามไทยญี่ปุ่นดินแดงเจอกับศรีสะเกษ เอฟ ซี ครับเกมนี้ผู้ตัดสินได้แก่ อาจารย์ถนอมบริคุตนะครับ เดี๋ยว เกมเริ่มแล้วครับ มาดูว่าต่อไปต่างก็ไม่มีคะแนนมา ใครจะมีคะแนนแรก เท่าไหร่กันบ้าง อานนท์ซ้าย บอของทางอลงกรส่งต่อตรงนี้ปั่นซ้ายใส่ละหนึ่งศูนย์ครับโอ้โหง่ายๆของทาตรีศรีหาโอวรุษ ยืนผิดตำแหน่งศรีสะเกษขึ้นนำแล้วครับ
โอ้โห หนึ่งศูนย์ ครับเพียงแค่สามนาทีแรกครับทาตรีศรีหาครับ ซัดให้ศรีสะเกษออกนำ หนึ่งศูนย์ ครับ ดูดเนี่ยครับดูสินี่คือสิ่งที่หายไปนานของกองเชียร์กูปรีครับ ทั้งกูปรีพัฒถิ่นแล้วก็กองเชียร์ที่ในทุกที่ครับที่ตามมาเชียร์ศรีสะเกษ
ครับ
โอ้โหดูครับ บอลยาวๆแล้วก็มาขึ้นทางซ้ายครับแล้วเดี๋ยวดูทาตรีครับจับบอลแรกแล้วดีดขวาเลยครับโอ้โหนี่ เหลือเกินนี่ตั้งใจนะครับ
ครับ
จับปุ๊บ นี่เงยหน้าดีดเลยครับออกมาไกลเส้นไปหน่อยครับรุจเมฆมุสิกโดนเล่นงานเลยครับดูดีด แล้วน้ำหนักทิศทางได้หมดเลยครับโอ้โห เงยหน้าเช็ค เช็คด้วยครับว่าได้หรือเปล่า
ลงมาที่วิทยา ทางขวาหากบอวิทยาดอกส้นมามีตัวแปรโค้งวิตัวโหตีเสมอได้เป็นปาลิสครับอันตุนปาลิสที่ปั่นโค้งๆลูกนี้หนึ่งหนึ่ง
นี่ยอมโดนเหลืองนะครับอันตูนปาลิชครับโอ้โห นาทีแปดสิบเจ็ดครับ แบงคอกตีเสมอได้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งปั่นสวยจริงๆครับบอลของอันตูนปาลิชนะครับ โอ้โห น่าจะไม่มีเหลืองติดตัวนะครับอันตูนปาลิช <laughs> นี่ครับฝั่งนี้เล็งแล้วครับจดไปแล้วด้วย โอ้โหดูครับ วิ่งเข้ามาปั่นแล้วซวบหายเลยครับโอ้โหสวยงามมากครับซ้ายของอันตูนปาลิชคนให้ก็คือ วิทยาเดชมิตรครับบนเส้นสิบแปดหลาปั่นโค้งสุดยอดครับ ดูครับเนี่ยไขว้ให้ครับแล้วลูกนี้วิ่งเข้ามาต้องใส่อย่างเดียวครับแล้วปั่นได้ที่เลยครับหนึ่งหนึ่งครับ
ตีเสมอได้ในช่วงท้ายเกมนะครับ พอทางขวาจิรวัตร เปิดโด่งโด่งเข้ามาได้โขกย้อนแล้วก็สองหนึ่งโอ้โหขึ้นนำอีกครั้งหนึ่ง โดย มองไม่ชัด มองไม่ชัดแต่ที่แน่คือศรีสะเกษขึ้นนำอีกครั้งครับ ว่าใช่สรายุทธหรือไม่
นาทีเดียว นาทีต่อมาครับนาทีแปดสิบแปด
หมายเลขสิบเอ็ดอ่าอาจจะเป็นคนที่ลงมาใหม่แล้วเรา
เอกชัยนุ้ยขาว
เราไม่เห็นนะครับ
ครับ
จากจิรวัตร คนเปิดแน่ๆ
อ๋อขอขออภัยครับไม่ใช่เอกชัยเอกพันธ์นุ้ยขาวสิครับผมก็ผมก็งงว่าเอกชัยนุ้ยขาวไปเปิดตัวกับกระบี่เอกพันธ์นุ้ยขาวขออภัยมงคนเดียวครับ
อ่าครับ อ่า
เอกชัยนุ้ยขาวจากกระบี่ไปอยู่สงขลาครับขออภัยครับนี่เอกพันธ์นุ้ยขาว โอ้โหสวยงามมากครับมงคนเดียว
บอลของทางศรีสะเกษเตโต้ข้างในมีอาครับจังหวะปิดเกมตรงนี้ของศรีสะเกษโดยจิรวัตรซัดตรงตัวของวรุษ แล้วก็จบเกมเป็นว่าศรีสะเกษมาเอาชนะแบงคอกไปได้สองประตูต่อหนึ่งเป็นชัยชนะนัดแรกของทางศรีสะเกษหลังจากนัดแรกแพ้แก่โอสถคาบ้านของตัวเองส่วนแบงคอกแพ้ในลีกสองนัดติดต่อกันแล้วก็แพ้ด้วยสกอร์ สองหนึ่ง เท่ากันนะครับ